วันนี้ยีนจะพาทุกคนไปย้อนรอยประวัติศาสตร์ และสัมผัสเสน่ห์ของรถเมล์แดงแสลงใจ รถโดยสารคลาสสิก 2 ชั้น สัญลักษณ์อันโด่งดังของกรุงลอนดอนครับ รถเมล์แดง 2 ชั้นที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์อันยาวนานของเมืองลอนดอนครับ จุดเริ่มต้นของรถเมล์2ชั้นในลอนดอน ย้อนกลับไปในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ครับ ซึ่งยุคนั้นกรุงลอนดอนมีบริษัทให้บริการรถโดยสารหลายแห่ง สีสันของรถก็แตกต่างกันออกไปครับ จนกระทั่งในปี 1907 บริษัท London General Omnibus Company ได้เลือกใช้สีแดงคาร์ดินัลเป็นสีประจำรถโดยสารของบริษัท ซึ่งสีแดงนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก และกลายเป็นสีมาตรฐานของรถเมล์ลอนดอนในเวลาต่อมาครับ และทำไมรถเมล์ที่นี่เขาถึงต้องมี 2 ชั้น มีเหตุผลที่น่าสนใจอยู่นะครับ ในอดีตนั้นชั้นบนของรถเมล์มักจะเปิดโล่งทำให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวเมืองได้อย่างเต็มตา ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ และการเพิ่มชั้นด้านบน ช่วยให้รถเมล์แดง สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในช่วงที่ประชากรเมืองลอนดอนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับ จากนั้นเป็นต้นมารถเมล์แดง2ชั้น จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลอนดอนที่รู้จักกันไปทั่วโลก และเป็นหนึ่งในสิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องมาลองขึ้นให้ได้สักครั้งครับ ทุกวันนี้รถเมล์2ชั้นในลอนดอน ได้มีการพัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้นทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในขณะเดียวกันก็ยังอนุรักษ์รถเมล์รุ่นเก่า และนำมาวิ่งบริการในเขตเส้นทางพิเศษ เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสประสบการณ์การเดินทางแบบคลาสสิกดั้งเดิมครับ หากเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวลอนดอน อย่าลืมนั่งรถเมล์แดง2ชั้นสักครั้งนะครับ รับรองว่าจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่แสนประทับใจ ชมวิวลอนดอนยาวไปยาวไปอย่างแน่นอนครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราช่วยส่ง Super Thanks สนับสนุนทีมงานด้วยนะครับ